สวัสดีครับ วันนี้พบเกม Bleach ของครับ Mister K วันนี้ครับกาชา เจ็ด ปี อีเวนต์ เจ็ด ปีครับได้มาเลยครับ ก็วันนี้ครับผมก็จะมาเปิดกาชา ฟรีครับ <laughs> เปิดกาชาฟรีนะครับ กาชาเสียเพชรนั้นผมจะไปเปิดในช่วงของประมาณสิ้นเดือนเนาะช่วงนี้ขอดูคนอื่นเปิดก่อนนะครับ ดูคนอื่นเปิดก่อนแล้วก็วันนี้จะมาเปิดกาชาฟรีตั๋วฟรีแล้วก็จะมาแนะนำครับ แนะนำว่ากาชาฟรีสิบทีไอ้สิบตัวสิ เลือกสิบตัวออกหนึ่งตัวกาชาเนี้ยควรจะเลือกอะไรดีครับ ก็กาชานะครับเขาจะให้เราเลือกเนาะเลือกมาสิบตัวนะครับ และสุ่มออกมาหนึ่งตัวนะครับสุ่มออกมาหนึ่งตัวที่คุณเลือกมานะครับ ก็ตัวละครในกาชานี้นั้นไม่มีไอเซนหกปี ไม่มีอิจิโกะเขียว artwork นะครับไม่มี แต่จะมีเป็นไอ้เจ้าเออเบคุยะห้าปีอิจิโกะห้าปี แล้วก็มีอิจิโกะสองล่างสี่ปีครับมีครบ แล้วก็มีอิจิโกะที่เป็นคล้ายกับ artwork สองปีมีไหมมีสิมันต้องมีสิอ๋อไอ้เจ้าอูคิครับ ไอ้เจ้าอูคิโอล่าสามปีมีครับแล้วก็อิจิโกะ สองปีอยู่ในว่าค่อนข้างจะเก่านะครับอิจิโกะสองปีอันนี้ก่อน ไอเซนอิจิโกะหนึ่งปีครับแล้วก็อิจิโกะสองปีอยู่ตรงไหนนะ น่าจะแถวๆนี้แหละ อิจิโกะสองปีอยู่ไหนวะหาไม่เจอ ก็มีครับตั้งแต่อ่าห้าปีถึงหนึ่งปีมีครบเนาะแต่หาสามหาสองปีไม่เจอแต่ก็มีครบแหละ ก็นี่ครับมีครบนะครับก็คือเป็นห้าปีถึงหนึ่งปีมีครบนะครับแต่ถามว่าพวกเนี้ย ควรเลือกหรือเปล่าครับ ตัวที่ควรเลือกก็คือจะเป็นอ่าอิจิโกะห้าปีแล้วก็เบคุยะห้าปีที่มันเก่งๆแต่ตัวละครที่ผมมองว่าควรจะเลือกจริงๆก็คือจะเป็นตัวละครพวกฟาร์มครับ สายฟาร์ม ฟาร์มน้ำหอมฟาร์มหยดน้ำอันนี้ควรเลือกครับก็ง่ายๆคือให้คุณเข้ามาดูในอัลบั้มครับ แล้วก็เลือกในหมวดหมู่ของพวกฟาร์มเนาะ ดูในนี้แล้วก็ไปเลือกในกาชานะครับซึ่งตอนนี้นั้นเซิร์ฟเวอร์ ล่มบ่อยมากๆครับช่วงของฉลองเนี่ยคนเข้าเซิร์ฟเวอร์เยอะนะทำให้เซิร์ฟเวอร์มันช้านะครับ กดเข้ามาครับตรงนี้ครับ กดเข้าไป แล้วก็เลื่อนลงมาครับตรง skill ครับตรงนี้ ให้กดเลือกครับ drop น้ำหอมแบบเล็กนะครับกด set ไป confirm ครับ พวกนะครับคือตัวละครครับที่สามารถฟาร์มน้ำหอมได้เนาะ ก็ให้ดูตัวละครในนี้แล้วไปกดเลือกในของกาชาเนาะดูไปนะครับ นี่คือตัวละครที่ควรจะเลือกทั้งหมดนะครับถ้าหากมีในกาชานะ แนะนำเบื้องต้นก็มีประมาณนี้เนาะให้เลือกตัวละครนะครับที่เป็นการฟาร์มน้ำหอมนะครับเพราะพวกน้ำหอมเนี่ยยังไงก็ได้ใช้งานเนาะในการเอาไปลงฟาร์มน้ำหอมนะครับ แต่ถ้าคุณครับต้องการหาตัวละครที่มันเก่งๆนะครับผมก็แนะนำว่าด้านบนเนี่ย พวกบนๆนะครับมันคือตัวละครใหม่ๆซึ่งใหม่ๆนั้นค่าพลังมันดี skill อาบง skill อาบี skill ลุง skill ลิงมันดีครับด้านบนคือ ค่อนข้างจะเก่งนะครับเก่งกว่าด้านล่างแหละง่ายๆนะครับอันนี้การดูง่ายๆนะ แล้วก็แนะนำนะครับว่าให้เลือกตัวละครที่มันเป็นตัวละครพิเศษอย่างเช่นเป็น ชูเฮ ชูเฮของเทศกาลของ White Day หน้าตาประมาณนี้คือให้หาตัวละครที่ ชุดแปลกๆชูเฮชุดสูทหรือจะเป็นพวกเอ่อกิมจอชุดสูทหรือพวกชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยหาตัวละครที่เป็นตัวละครของเทศกาลเลือกมามันคุ้มกว่าเพราะพวกของเทศกาลแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยมันออกจากตัวฟรีไม่ได้ไงพวกเนี้ยเห็นไหม ชุดมันแปลกแล้วมันก็ออกจากตัวฟรีไม่ได้ก็เลยแนะนำว่าให้เลือกพวกนี้จะดีกว่า อย่าไปเลือกพวกที่ชุดธรรมดาเพราะพวกธรรมดานั้น มันออกจากตัวฟรีได้นะครับ ออกจากตัวฟรีได้นะก็เลยไม่ค่อยจะคุ้มนะครับแนะนำเบื้องต้นก็ประมาณนี้เนาะ ส่วนผมจะเลือกอะไรเหรอ คือผมเล็งทุกปีนะ ไม่ใช่ด้านบนผมเล็งด้านล่างครับเพราะพวกด้านล่างเนี่ย มันออกยาก <laughs> ความหายากครับถ้าหากคุณต้องการความหายากแบบผมนะครับ ให้เลือกด้านล่าง เพราะพวกด้านล่างเนี่ยไม่มีทางและมันจะมาในกาชาอื่นๆแน่นอนมันไม่มีทางมาเลยพวกตัวละครที่เป็นเทศกาลอย่างเช่นเป็นอิจิโกะ อิจิโกะแฟรงเกนสไตน์ครับตัวละครตัวนี้นั้นก็นานๆทีจะมาในกาชารวมของอิจิโกะซึ่งมันน้อยครั้งจะมาเนาะ หายาก มันคือตัวละครที่ออกจากตัวฟรีก็ไม่ได้ครับมันคือตัวละครหายากนะครับ แนะนำหาของหายากด้านล่างที่เป็นตัวละครพวกเทศกาลนะค่อนข้างจะคุ้มนะครับ ผมก็เลือกนี่เลย มา อยากได้มานานแล้วพวกเนี้ย อ่าแล้วก็เป็นลูเคียโทชิโร่กับวัน อ่า ฮาโลวีนนะครับ แล้วก็เอาใครอีกนะขอด้านบนบ้างดีกว่า <laughs> เดี๋ยวด้านล่างบทมันก็จะเกินไปนะด้านบนมากด้านบนมาก ด้านบนที่อยากได้นะครับก็จะเป็นนี่เลยอิจิโกะอันนี้อยากได้มาก ชูเฮกิมจอโอเคน่าจะครบแล้วมั้งที่ผมอยากได้อืมขอเช็คแป๊บหนึ่งนะ โอเคครับ ครบเลยครับ มาเปิดกาชาฟรีครับ ตัวใหม่ครับสามตัว ตัวเก่าเจ็ดตัว มาดูซิจะออกเก่าหรือใหม่ครับ <laughs> โอ้เซิร์ฟล่มเหลือเกินครับ ขออภัยครับในการขึ้นแจ้งเตือนเนี่ย เพราะตอนนี้นั้นมันเพิ่งเปิดเซิร์ฟเวอร์เจ็ดปีเนาะทำให้เอ่อเซิร์ฟเวอร์ คนเข้าเยอะและก็ล่มเลยครับ มาดูกัน ตัวอะไรเอ่ย ผู้ชาย ตัว โอ้โหเลือกตัวเก่าเจ็ดตัวออกตัวใหม่ค่อนข้างจะคุ้มฮะ เฮ้ยชูเฮผมผมมียังวะ เฮ้ยผม <laughs> แป๊บนึงอันนี้ผมเลือกมาผิดปะเนี่ยเฮ้ยแป๊บนึงนะ ถ้ามันซ้ำนะถ้ามันซ้ำนะ เพราะมันมีบางตัวที่ผมยังไม่ได้อัปเกรดขึ้นนี่หว่าเฮ้ยลืมตัวชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วเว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 แล้วอย่านะอย่าซ้ำนะอย่าซ้ำนะ โอเคโอเคโอเคยังไม่มี เริ่มงก <laughs> นึกว่าจะซ้ำครับโอเคชูเฮไม่ซ้ำครับเพราะมันมีบางตัวแกที่ผม ยังไม่ได้อัพขึ้นหกดาวเนาะโอเคชูเฮใหม่ครับเย่ <laughs> โอเคครับก็กาชาเลือกได้ก็มีประมาณนี้เนาะต่อไปครับคือการเปิดกาชาฟรีและก็ตั๋วฟรีครับซึ่งอันเนี้ย ลุ้นละของจริงกับลุ้นของจริงนะครับ เริ่มจากครับกาชาฟรีสิบวันเนาะกาชาฟรีสิบวันก็ได้แน่นอนแหละห้าดาวแน่นอนนะครับหนึ่งตัวเนาะในวันที่สิบนะครับแต่ระหว่างทาง ก็มีสิทธิ์ออกห้าดาวเหมือนกันนะครับอย่างเช่นวันเนี้ย มาเลยมาไปเซ็ต <laughs> โอเค กาชาฟรีเนาะ อุตส่าห์หวังอุตส่าห์พูดแบบว่ามันต้องมา <laughs> เหมือนเดิมเลย <laughs> โอเคเหมือนเดิมเลยครับ ต่อไปครับคือกาชาเจ็ดปีแบบฟรีนะครับอย่าได้เสียเพชรเลยขอฟรีแล้วกันนะ ตัวละครในเจ็ดปีที่อยากได้ก็คือคงไม่ต้องบอกนะครับก็คือจะเป็นอิจิโกะแล้วก็อูริว อูริวเนี่ยโคตรแรงอิจิโกะน่าจะเป็นตัวละครที่เล่นง่ายมากๆนะครับ ขอดูหน้าตาก่อนสิเพื่อความอยากได้มากขึ้นครับอุริวครับ มันเป็นเหมือนเทพอะนะคือออกแบบมาแบบว่าเหมือนพวกนักบวชเทพนะครับ ใช้ lightsaber สีอ่าฟ้านะครับ lightsaber แล้วก็อิจิโกะนะครับอิจิโกะก็เป็นแนวสีแดงเนาะแบบดาร์คเวเดอร์นะครับอิจิโกะ อิจิโกะตีไกลเนาะเป็นสายตีไกลนะครับใช้ธนูนะครับ อืม ทำไมชุดพี่แกโล่งจังเลยอะ คือผมอยากจะให้ด้านหลังของพี่แกเนี่ยมีอะไรสักหน่อยอะว่ามีปีกก็ได้หรือมีออร่าก็ได้อะคือ มันดูโล่งไปอะผมไม่ชอบเลยอะ <laughs> คืออูริวมันมันมีแบบว่ามีปีกไงอิจิโกะมันดูโล่งเกินไปเนาะ แต่ก็เก่งมากๆทั้งคู่นะครับมา กาชาฟรีครับเราจะไม่เสียเพชรเราจะเปิดกาชาฟรีแล้วได้เลยแล้วกันนะ <laughs> มาครับกาชาฟรี ครั้งเดียวครับครั้งแรกครับมาเลยมารุ่งมารุ่งมารุ่งมา ก็กาชาฟรีเนาะ กาชาฟรี มาต่อไปครับคือกาชาฟรีแบบเอ่อ หนึ่ง multi นะครับหรือสิบครั้งนะกาชาฟรี multi นะครับ กาชาฟรีมา รุ่งมารุ่งมาเจ็ดปีมารุ่งมารุ่งมาอิจิโกะอุริวมารุ่งมารุ่งมารุ่งมาเจ็ดปีมามารุ่งมา โอ้โห คือแบบ ไม่ลุ้นอะ บินมาตัวเดียว บินมาตัวเดียวแล้วคือแบบไม่มีอะไรเลยอะ จะลุ้นหาอะไรเนี่ย โอเคกาชาฟรีจบไปแล้วครับ โคตรไวครับเออกาชานี้ก็มีสิทธิ์ออกนะครับแต่ก็ใครจะไปเปิดล่ะกาชานี้คือกาชาที่โคตรจะไม่แนะนำนะครับเรทก็ต่ำแล้วก็ตัวละครในกาชานี้นั้น มีทุกตัวที่ไม่ใช่ไม่ใช่พวกตัวละครของเทศกาลนะครับหรือพวกพันปีหรือนิยายมีทุกตัวนะครับคือ ไม่แนะนำเลย มาต่อไปครับคือตั๋วฟรีครับตั๋วฟรีเนี่ยวันนี้มันต้องออกแน่ๆครับมา ผมกดขายก่อนมันเยอะไป ตั๋วฟรี ตั๋วฟรีสีเทาตั๋วฟรีสีรุ้งครับมีไม่เยอะครับแต่ผมก็หวังครับขอเปิดทีละห้าสิบนะครับมา ห้าสิบทีแรกครับมันออกนะครับตั๋วฟรีนะครับ บอกไว้นะครับว่าอิจิโกะอุริวเนี่ยสามารถออกจากตั๋วฟรีได้เหมือนกันนะครับแต่ยังไม่ออกครับแต่ออกได้นะ อันนี้ขอบอกไว้ก่อนนะครับเผื่อคนที่แบบว่าอ่าเพชรไม่มี คุณก็สามารถลุ้นหาอิจิโกะอุริวได้ได้จากตั๋วฟรีเหมือนกันนะครับ มันคือตัวละครธรรมดานะตั๋วฟรีมีออกนะครับเพราะฉะนั้น เราไม่ต้องเสียเพชรก็ได้เราแค่เปิดตั๋วฟรีก็มีออกแต่อาจจะ ยากแหละ <laughs> อาจจะยากอะเนาะแต่ก็มีออกเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นครับเรามาลุ้นหาตั๋วฟรีครับมันออกไหมเนี่ย เอ่อขอทีร้อยแล้วกัน ร้อยใบครับ รุ่งมาห้าดาวส่งมารุ่งมารุ่งมารุ่งมาโหลดนานแน่นอนครับมารุ่งมารุ่งมา เงียบเงียบ เงียบเงียบโอ้โหมึงจะเงียบทำไมตั้งนานถ้ามึงเกลือก็รีบออกมาเถอะมึงจะค้างทำไมตั้งนานเนี่ยฮะ มันเสียเวลารู้ไหม มา เหมือนเดิม โอเคครับ ไหนวะอู้หลิวเดี๋ยวว่าอิจิโกะ มาต่อไปครับคือตั๋วสีรุ้งนะครับ ตัวรุ้งเนี่ยพอได้หวังนะครับพอได้หวังตัวรุ้งเนี่ยมา รุ้งมารุ้งมารุ้งมาอิจิโกะเจ็ดปีมารุ้งมารุ้ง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  ไปเสร็จ ขอบคุณครับมาเลยมาอิจิโกะอูริว อลันคา skip เลยครับกิมจอสีเขียวครับแจ็คเกอร์แจ็คครับ กิมจอเขียวยังไม่มีเหรอเออเพิ่งรู้ตัวฮะ ตัวนี้มันก็ไม่ได้ใหม่นะเออผมยังไม่มีเหรอเนี่ยเออเพิ่งรู้ตัวเองฮะเออก็ดีฮะ เปิดตัวฟรีได้ตัวใหม่เนี่ยอันนี้คุ้มนะ <laughs> เพิ่งรู้ตัวว่ายังไม่มีฮะ มา ต่อครับมา รุ่งมารุ่งมาอิจิโกะอุริวมารุ่งมารุ่งมาเจ็ดปีจงมา มาเลยมารุ่ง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 ไปแฟน พักผ่อนกันมั่ง ไหนซิออกเจ็ดปีโชว์เด็กๆหน่อยสิ เด็กๆจะได้รู้นะครับว่าตั๋วฟรีก็มีเหมือนกันนะเจ็ดปีอะมาโชว์เด็กมาหน่อยมา เปิดโชว์เด็กมาหน่อยมา รุ่งมา ไปแฟน เออ ไม่รู้จะหวังอะไรเนี่ย กับตั๋วฟรีเนี่ย มันมีจริงๆนะ <laughs> เด็กครับมันมีจริงๆนะแต่ออกยากกันแหละ รุ่งมารุ่งมารุ่งนะ <laughs> โอเคครับ เอออย่างนั้นก็ดีเนาะได้กิมจอหนึ่งตัวนะครับโอเคต่อไปครับสุดท้ายนะครับก่อนปิดคลิปครับ ตั๋วการันตีห้าดาวสองใบ ซึ่งผมคิดไว้แล้วครับก็คือใบหนึ่งอิจิโกะเจ็ดปีอีกใบหนึ่งอุริวเจ็ดปีนะครับ นี่แหละคือผมคิดไว้นะมันต้องมามา ใบแรกครับจะเป็นอิจิโกะหรืออุริวเจ็ดปีก็ได้มาสักตัวก่อนมาเปิดเลิกครับมา อิจิโกะหรืออุริวก็ได้มาเจ็ดปีมาเจ็ดปีมาฉลองเจ็ดปีมาเล่นมาเจ็ดปีมาเจ็ดปีมาอิจิโกะหรืออุริวก็ได้มามา ใครวะ ฮาริเบลฮาริเบลมียังวะสีอ่าส้ม แดง สีแดงเหรอมียังเนี่ย เอ้ยยังไม่มีแหละแต่มันร่างไหนอะร่างเก่าร่างใหม่ร่างอะไรจำไม่ได้ฮะแต่ยังไม่มี นี่ไงเห็นไหมหัวเหลืองอิจิโกะเห็นไหมเนี่ยอิจิโกะเห็นไหมมาจริงด้วย ใบสองครับนะคุณหลิวก็ได้อิจิโกะก็ได้ ให้เขารู้เลยนะว่าเจ็ดปีอะนะตั๋วฟรีก็มีออกจริงๆนะจริงๆนะ มานะความหวังนะความหวังของไอดีความหวังของหมู่บ้านมา <laughs> ให้เขาดูครับให้เขารู้กันไปว่าเจ็ดปีตั๋วฟรีก็มีออกมา เจ็ดปี เสียงโคตรเข้มเลยไม่ใช่แล้วล่ะใครวะ ยามี่ <laughs> ยามี่เก่าคึก โอเคครับก็ประมาณนี้เนาะการเปิดกาชาฟรี กาชาฟรีเจ็ดปีนะครับตัวฟรีเจ็ดปีเนาะยังไงก็เดี๋ยวเปิดกาชาเสียเพชรเนี่ย เดี๋ยวเก็บเพชรก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมาเปิดในช่วงของประมาณสิ้นเดือนนะครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วกันนะสวัสดีครับ